อ่ะสวัสดีครับ ก็มีคำถามนะครับผมว่าอ่ามีคำถามนะถามว่า อ่าในการจะลงทุนร้านสะดวกซักเนี่ยเครื่องซักผ้าที่เราเลือกใช้เนี่ย เราจะเลือกใช้แบบไหนดีระหว่างเครื่องอุตสาหกรรมกับเครื่อง Home Use นะครับ คำตอบก็คือ แบบไหนดีก็คือตอบว่าเครื่องอุตสาหกรรมนะฮะ แต่ว่าก็ก็จะต้อง พบกับปัญหาที่ที่เจอแน่นอนเลยก็คือ คืนทุนช้าแล้วก็ ทำเลจะเป็น สิ่งที่บอกว่า เราจะได้ทุนช้าหรือทุนอ่ะจะได้ทุนคืนช้าหรือเร็วก็คือทำเลก็จะบอกเรานะครับผมเพราะฉะนั้น การตัดสินใจ ในการลงทุนร้านสะดวกซักสักที่หนึ่งนะฮะ ทำเลคือทำเลทำเลทำเลคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยเราจะลงเครื่องอะไรก็ช่าง แต่ทำเลจะบอกว่าเราอ่ะจะได้ทุนคืนในระยะเวลาเท่าไหร่ เครื่องอุตสาหกรรมก็ได้เครื่อง home use ก็ได้ ทำเลเราดี มันได้เงินคืนเร็วครับ ต้องหาทำเลครับผม ทำเล ทำเล เอาครับผมก็เป็นการทดลองไมค์นะฮะทดลองไมโครโฟนนะครับแล้วก็จะพูด ไปเรื่อยๆนะฮะก็คือทำเลทำเลจะบอกเราว่าเราจะคืนทุนได้ ในระยะระยะเวลาสั้นหรือเร็วนะครับผมก็เลือกเครื่อง Home Use หรือเครื่องอุตสาหกรรมน่ะ เครื่องอะไรก็เลือกได้ถ้าทำเลเราดีนะครับผม ทำการบ้านเยอะอ่ะฮะทำการบ้านเยอะแล้วอ่า ทำทำการบ้านเรื่องของเครื่องซักผ้า เรื่องของ ต่างๆแต่สุดท้ายลืมทำการบ้านเรื่องทำเลนะครับคิดว่าทำเลที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยที่เรา พร้อมอยู่แล้วเนี่ย นี่แหละ ที่สำคัญก่อนที่จะทำการบ้านเรื่องเครื่องซักเรื่องระบบเรื่อง คิว อาร์ Code หรือไม่หยอดเหรียญก็ได้ธรรมดาก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้หยอดเหรียญก็ได้ คิว อาร์ Code ก็ดี อำนวยความสะดวก ลืมไปเลยว่า ทำเลเราดีไหม ฝากด้วยนะฮะ เรื่องทำเลนี่แหละมาก่อน ใช้ไมค์สองตัวนะฮะตัวแรกเป็น เอ็ม วี เจ็ด Shure เอ็ม วี เจ็ด นะครับ เอ็ม วี เจ็ด แล้วก็ ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น Audio Technica เอ ที สองพันยี่สิบ ทดลองใหม่ครับแต่พูดอะไรที่มัน น่าจะเป็นสาระขอบคุณมากครับ